ของคนคนบ้าอะไรวันเกิดตัวเองยิงได้ด้วย <laughs> อ่าเรื่องเมืองทองไม่เคยคิดนะ
ครับผม เลือดเมืองทองครับเลือดเมืองทอง แต่ก็ต้องชมต้องชมความเป็นสปิริตของทั้งสองทีมครับแล้ววันนี้ชลบุรีเขาก็เรารู้สถานการณ์ดีครับเพราะว่าผมเองก็เคยอยู่สถานการณ์นี้เหมือนกันก่อนที่จะออกจากสมุทรปราการเราก็
อ่า ครับ อืม
ทำเต็มที่แล้วครับฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละต่อให้เราอยู่ต่างสีต่างสโมสรแต่ว่าความเป็นมืออาชีพก็ต้องแสดงออกมาในสนามครับผม
อ่า พี่เห็นระหว่างเกมเอ่อทำไมเท่ต้องกระตุ้นกองเชียร์ตลอดเวลาเลยอ่ะ
เออผมชอบบรรยากาศของเมืองทองอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งว่าแฟนบอล
เออ เออ
enjoy แล้วก็นักฟุตบอล enjoy งั้นมันก็ทำให้เราได้มีพลังฮึกเหิมแล้วก็อยากจะต่อสู้เพื่อแฟนบอลเพราะว่า
เออ อืม
สุดท้ายก็คือแฟนบอลก็ยังสนับสนุนเราเหมือนเดิมครับผม
อ่าจบเกมมีโยนเสื้อด้วยนะ
ใช่ใช่ครับก็มันเป็นวันวันที่ดีด้วยครับวันทั้ง
อ่า อ่าวันเกิดเราด้วย
วันเกิดตัวเองด้วยแล้วก็ปีนี้ผมครบยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็เป็นรุ่นพี่ก็อยากจะ มีความคิดที่มันโตขึ้นไปอีกเพราะว่าเราก็โตตามอายุด้วยอะไรด้วยครับ
อืม ถือเป็นวันเกิดที่ perfect ไหม
ก็ถือว่าเป็น perfect นะเพราะว่า วันเกิดผมมาแต่ละปีมันจะตรงกับปิดเลขพอดีไงแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีเลยได้แข่งแล้วก็ได้ทำประตูได้ได้ดีใจต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็แฟนบอลน่ารักมากๆเอาเค้กมาให้หลายก้อนเลยครับตอนนี้ก็แบ่งเพื่อนๆกินไปแล้ว
อืม อ่า
<laughs> ครับผม
<laughs> อ่าสุดท้ายให้กำลังใจชลบุรีหน่อยให้เขากลับ
อ่า ไม่มีอะไรครับฟุตบอลก็คือต้องต้องเดินหน้าต่อไปต่อให้ตกชั้นเชื่อว่าถ้าชลบุรีชุดนี้ยังอยู่แล้วก็
อืม
เขายังรักษามาตรฐานเด็กได้ไงผมว่าปีเดียวยังไงก็ขึ้นเพราะว่าชลบุรีก็คือชลบุรีครับยังไงก็คือทีมใหญ่แล้วเราจะรอเอลกลาซิโก้ในปีต่อไปครับผม
ครับโอเคครับ